กลับมาดูประเด็นร้อนกันต่อนะฮะกรณีเขต1ชลบุรีเนี่ยนะครับคือด้วยคะแนนที่รอบนี้เนี่ยสุดท้ายผู้ที่มาวินก็คือคุณสุชาติชมกลิ่น
ครับ
นะครับวันนี้นักข่าวเลยแน่นอนฮะตามไปถามคุณสุชาติวันนี้ก็ประชุมครม.ที่รักษาการอยู่ด้วยนะครับคุณสุชาติเนี่ยโอ้โหก็ซัดแรงเลยนะบอกอะไรจะนับคะแนนใหม่กันเหรอนะบอกคนที่ไม่ยอมรับผลเนี่ย คือวันนี้ใช้คำถึงขั้นว่าเหมือนเป็นเด็กอยากกินอมยิ้มนะ เป็นเด็กที่พอไม่ได้กินก็ร้องงอแง
อยากกินอมยิ้มหิวอมยิ้มไม่ได้กินก็เลยร้อง
ก็บอกเลยนะ
เหมือนอารมณ์ว่าแบบเอาแต่ใจว่าอย่างนี้เหรอจะมาบริหารประเทศ
เป็นเด็กงอแงเหรอไม่ได้ดั่งใจอะไรแบบนี้ปรากฏว่าคุณสุชาติก็บอกแล้วถ้าอยากจะให้นับใหม่เนี่ยแล้วถ้ามันออกมาเท่าเดิมอ่ะถ้านับใหม่แล้วเท่าเดิมใครจะรับผิดชอบฮะวันนี้คุณสุชาติชมกลิ่นนะฮะในฐานะที่เป็นผู้ชนะคะแนนสูงสุดที่ชลบุรีเขต1เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าที่ชาวชลบุรีส่วนหนึ่งเรียกร้องให้นับคะแนนใหม่ในพื้นที่นะครับ คือเอาอย่างนี้หน้าที่ของผู้สมัครและประชาชนเนี่ยคุณสุชาติบอกมันจบลงตั้งแต่6 โมงเย็นวันเลือกตั้ง ทุกคนก็ทำหน้าที่ด้วยการออกไปใช้สิทธิ์แล้วส่วนขั้นตอนหลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของทุกพรรคการเมืองที่มีผู้สังเกตการเข้าไปประจำอยู่ทุกหน่วย ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแต่ว่าถ้าเขาต้องการให้นับคะแนนใหม่จริงเนี่ยมีความกังวลไหมคุณสุชาติยืนยันว่าไม่กังวลนะครับเนื่องจากมั่นใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรอบกฎหมายและเชื่อว่าสุดท้ายผลคะแนนก็จะออกมาเท่าเดิมตั้งคำถามว่าหากนับใหม่แล้วถ้ามันผลคะแนนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะคนที่ออกมาเรียกร้องคุณจะรับผิดชอบยังไงจะรับผิดชอบต่อสังคมบ้างไหมโดยมองว่าการเคลื่อนไหวปลุกปั่นจากบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยวันนี้บอกเลยบอกไอ้พวกที่ปิดแมสใส่หมวกอยู่ด้านหลังเนี่ยไม่ควรมี เปรียบเทียบนะเหมือนเป็นเด็กอยากกินอมยิ้มพอไม่ได้กินก็ร้องงองแงแบบนี้จะบริหารประเทศยังไงครับ
มันเป็นหน้าที่กกต.นะเราไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เราคือ เป็นผู้สมัคร ไปกาคะแนน หน้าที่ต่อไปคือกกต.ที่ต้องควบคุมการจัดการเลือกตั้งทั้งนั้น มันก็เป็นอย่างนี้ต่อไปเมื่อวันหนึ่ง ที่คุณเป็นเด็กอยากกินอมยิ้มแล้วคุณไม่ได้กินคุณก็ร้องกินอมยิ้มอย่างเงี้ยทุกวันเนาะ คุณเป็นเด็กอ่ะ คุณไม่ได้คุณอยากกินอมยิ้มคุณก็ร้อง งอแง เพื่ออยากจะกินอมยิ้มอย่างนี้คุณจะบริหารประเทศยังไงถ้าเกิด นับใหม่ คะแนนออกมาเท่าเดิม มั่นใจอยู่แล้วเพราะมันคะแนนเท่าเดิมเขาจะรับผิดชอบอะไรดีกว่า เขาจะรับผิดชอบอะไรเขาจะลาออกจากสสไหม เขากล้าไหม เขากล้าไหมเอาคนที่ปลูกปั่นอยู่นะ เขากล้าไหม ไม่ต้องเอ่ยคนที่ปลูกปั่นอยู่ก็ดูใน Facebook สิครับ
ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ว่าหนึ่งใน คนที่ถูกพูดถึงลอยมาเลยก็คือคุณไอซ์คนนี้นะฮะคุณรักชนกศรีนอก
ฮะ พูดถึงเฮงนึกถึงไอซ์
ก็เป็นแน่นอนฮะ <laughs> ก็เป็นคู่ปรับกันมานานนะครับและแน่นอนล่าสุดจึงมีความเคลื่อนไหวจากคุณไอซ์โพสต์เลยนะฮะคุณไอซ์บอกว่าสุชาติชมกลิ่นตัวเองเป็นคนอย่างไรก็เหมารวมคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนตัวเอง บอกเลยว่าที่ปรึกษาของสุชาติชมกลิ่นเคยจัดรวมพลให้มีคนมายืนด่าดิฉันในวันที่จับเบอร์สสเขตชลบุรี แล้วบอกด้วยว่าสุชาติชมกลิ่นเนี่ยดูถูกประชาชนที่มาด้วยความบริสุทธิ์ใจมาตามหาความโปร่งใสในคะแนนที่พวกเขากา มาบอกว่าเป็นเด็กร้องอยากได้ลูกอมทั้งที่ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ยควรจะต้องออกมาสนับสนุนในเรื่องการตรวจสอบให้โปร่งใสเรื่องความไม่ชอบมาพากล คุณไอซ์ตั้งคำถามต่อว่าคุณกลัวอะไรถ้าชนะอย่างโปร่งใสนับร้อยรอบยังไงก็ชนะแล้วก็จะได้เอามาตอกหน้าพรรคประชาชนด้วยไงคุณจะร้อนรนเรื่องอะไร คุณมาชี้นิ้วท้าทายใส่ร้ายว่ามีสสปลุกปั่นท้าให้ออกทั้งที่มันเป็นเสียงประชาชนเขาเรียกร้องเอง คุณไอซ์บอกขอท้ากลับบ้างก็แล้วกันเอาอย่างนี้ถ้านับใหม่แล้วคะแนนไม่เหมือนเดิมหรือผิดเพี้ยนไปแม้แต่คะแนนเดียว คุณสุชาติแม้จะยังชนะแต่ถ้านับแล้วคะแนนไม่เหมือนเดิมกล้าลาออกจากสส และขอไม่รับตำแหน่งในรัฐบาลไหมล่ะ กล้าท้าทายคนอื่นแล้วกล้ารับคำท้าไหมนี่ก็ตอบกลับนะฮะคุณไอซ์ก็บอกช่วงท้ายโพสต์บอกนี่ก็มั่นใจว่าสุดท้ายต่อให้นับใหม่ยังไงเราก็แพ้คุณไอซ์บอกแบบนี้เชื่อว่าต่อให้นับใหม่ก็แพ้ก็ไม่รู้ว่าแกจะกลัวอะไรเนี่ยนะครับต่อมาคุณไอซ์โพสต์ต่อ วันนี้ก็เรียกว่าโพสต์ต่อเนื่องก็บอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเหตุเพียงพอให้นับใหม่ได้แล้วในหลายพื้นที่ก็เหมือนกันก็นับใหม่จนผลปรากฏว่าพลิกผู้ชนะเหมือนกันแต่กกต.ล่าสุดกลับประวิงเวลาให้ยืดยาวต่อไปอีก2วันเพื่ออะไร หรือเพื่อผลิตบัตรใหม่ผลิตกระดาษขีดคะแนนใบใหม่อยู่เหรอก็ตั้งคำถามแบบนี้เลยหรือคิดว่า2วันเดี๋ยวคนโกรธจนเหนื่อยทำอะไรไม่ได้ก็จะแยกย้ายกลับบ้านกันไปเองหลังจากนั้นค่อยมาตกแต่งหลักฐานคุณท้าทายกับความโกรธแค้นของประชาชนมากนะ ซึ่งโพสต์นี้ก็แน่นอนฮะเกิดขึ้นหลังจากที่กกต.เขาแถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาชี้แจงเรื่องการนับคะแนนเขต1ชลบุรีแล้วบอกว่าขอเวลา2วัน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะตรวจสอบแล้วก็จะพิจารณาอีกทีว่าจะต้องนับใหม่หรือไม่
บอกว่าให้ชุดสืบสวนกกต.ลงพื้นที่ไปหาข่าวหาข้อมูลถ้ามีมูลจริงเดี๋ยวจะจัดนับคะแนนใหม่ให้รอ2วัน
ครับ